ก็สวัสดีครับทุกคนวันนี้ทางเราช่องและเพจหมาแกะหนังก็ขออนุญาตมารีวิวเรื่อง X-Men เก้าสิบเจ็ด นะครับ ก็จะเป็นแอนิเมชันจากทาง Marvel Animation ที่พวกเขาจะหยิบ แอนิเมชัน X-Men จากยุค เก้าสิบ ที่เริ่มต้องตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าสอง มาทำนะครับ ก็ผมคงไม่ต้องพูดเรื่องราวแล้วล่ะ เพราะว่าถ้าสมมุติให้พูดเรื่องราวนี่คือแบบโอ้โห มันซับซ้อนมาก และยาวมากสำหรับผมแล้วก่อนอื่นเลย คือถามว่าเคยดูไหม ก็เหมือนจะเคยดูนะ แต่ผลแบบลืมๆไปแล้วอ่ะ มันก็เหมือนกับมานับเริ่มต้นหนึ่งใหม่แล้วกัน สำหรับผมนะ หลังดูจบ สองตอนแรกนะครับ สองตอนแรกผมรู้สึกว่าเป็นการเปิดหัวที่ค่อนข้างดีเลยนะ แม้ตอนแรกจะรู้สึกแบบ อืม เฉยๆ แต่พอเข้าตอนที่สองปุ๊บ ผมรู้สึกว่าจุดพีคจุดเด่นมันอยู่ที่ตอนตอนที่สองเลย ตอนตอนแรกเหมือนจะเป็นได้แบบออเดิร์ฟเฉยๆอะ คือตอนที่สองอะเราจะได้เห็นแบบบทที่เขาดูมีความเป็นผู้ใหญ่มากกว่า The Marvels อีกนะ แล้วผมรู้สึกว่าตัวซีรีส์อะทำออกมาได้ค่อนข้างน่าสนใจ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือทำออกมาให้คนดูที่ลืมอะหรือว่าไม่เคยดู X-Men มาพอรู้เรื่อง แต่ว่าข้อเสียอย่างหนึ่งเลยคือ ผมรู้สึกว่าถ้าสมมติใครไม่รู้จัก X-Men อ่ะ เอาเป็นว่าคุณไม่เคยดู X-Men คุณไม่รู้จักตัวละครใน X-Men เนี่ย อาจจะมีงงกันบ้าง เพราะว่ามันไม่ได้แบบเกริ่นนำว่าแบบตัวละครนี้มาจากไหน เพราะว่าเหมือนกับเขาอิงตามที่คนดูรู้อยู่แล้วครับ แต่สำหรับผมแล้ว ผมว่าก็ดูรู้เรื่องนะ ไม่ได้ถึงขั้นแบบดูไม่รู้เรื่อง ถามว่าจับต้นชนปลายได้ไหม ผมรู้สึกว่าพอได้อยู่ครับ ทำออกมาได้ให้คนดูอย่างเราอะรู้เรื่องได้พอได้อยู่ แล้วสองตอนแรกเนี่ยเหมือนเป็นแค่แบบตอนเปิดหัว แล้วงานภาพเหมือนจะผสมความเป็นภาพในยุค เก้าสิบ แล้วก็ภาพในยุคปัจจุบัน แอนิเมชันในยุคปัจจุบันออกมาได้ลงตัวใช้ได้เลยนะ คือเป็นจุดกึ่งกลางระหว่างสองยุคได้แบบเฮ้ย ผมรู้สึกว่าค่อนข้างลงตัวแล้วก็น่าสนใจแล้วก็ดูแล้วแบบเออ มันก็ดูเข้ากันแบบไม่น่าเชื่อเหมือนกันครับ เราจะได้เห็นแบบภาพสามมิติในบางฉากด้วย แล้วมาที่ข้อเสียกันก่อน ข้อเสียสำหรับผมเลยคือ อย่างที่ผมบอกไปบางจุดตัวซีรีส์สองตอนแรกมันยังไม่ได้แบบเกริ่นนำว่าแบบเฮ้ยตัวละครเหล่านี้คืออะไร แต่ ข้อเสียก็ประมาณนี้เลยสำหรับผมนะ มันไม่ได้มีข้อเสียอะไรเยอะ ตอนแรกอาจจะดูเป็นแค่แบบออเดิร์ฟนิดหน่อยเพื่อว่าแบบเตรียมตัวสำหรับการมาในซีซั่นนี้ แต่ว่าตอนที่สองผมรู้สึกว่าเป็นจุดเด่นขึ้นมาเลยว่าแบบคือตอนที่สองผมไม่รู้จะติอะไรเท่าไหร่เลยคือมัน perfect ตัดมาที่ข้อดีแล้วกันครับ ข้อดีของซีรีส์เรื่องนี้ในตอนทั้งสองตอนแรกเนี่ย ผมรู้สึกว่าเรารู้สึกตามตัวละครจริงๆ เรารู้สึกเข้าไปอยู่ในทีมนี้จริงๆ แม้มันจะเป็นแค่แบบสองตอนนะ เป็นการเปิดหัวที่น่าสนใจ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือผมรู้สึกว่ามันดึงความเป็นยุค เก้าสิบ ออกมาได้ดีมากๆครับ ทั้งดนตรีประกอบ ทั้งองค์ประกอบที่เราจะได้เห็นแบบในเครดิต ใน Opening Credit ใน End Credit คือมันดึงความเป็นแอนิเมชันใน วี เอช เอส ออกมาได้ค่อนข้างดีเลยครับ ถือว่าสอบผ่านนะ แต่ถ้าสมมติควรดูไหม ควรดูครับ แต่ถ้าสมมติใครกลัวไม่อินกับตัวละครเหล่านี้ ผมรู้สึกว่าก็คุณก็จะอินได้ครับ แต่ว่าคุณอาจจะต้องรู้จักตัวละครในทีม X-Men มาพอสมควรครับ ก็สรุปแล้ว X-Men เก้าสิบเจ็ด สองตอนแรกสำหรับผมให้ผ่านนะ เป็นซีรีส์ที่เปิดหัวออกมาได้ค่อนข้างน่าสนใจ แล้วก็ดึงความเป็นแอนิเมชันยุค เก้าสิบ ออกมาได้ลงตัว แล้วก็ไม่ได้รู้สึกแบบตกยุคเท่าไหร่เลยนะ X-Men เก้าสิบเจ็ด ฉายแล้ววันนี้ สอง ตอนแรกทาง Disney Plus Hotstar Thailand นะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามช่องและเพจหมาเกะหนังด้วยนะครับ